สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูดีครูเก่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสี่ ถ้าพูดถึงภาษาไทยแล้ว นอกจากจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแสวงหาความรู้ในลำดับที่สูงขึ้นไปอีกด้วยครับ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูวัชรีพรกลมกล่อม ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสายปัญญารังสิต ซึ่งท่านมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนและแก้ปัญหาในชั้นเรียนได้อย่างดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูมีกลวิธีการสอนภาษาไทยอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับ
สำหรับเทคนิคการสอนที่นำมาใช้นะคะ ก็คือเทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือค่ะ การนำเทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือมาใช้ก็คือจะให้เน้นให้นักเรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นสรุปเนี่ยก็จะให้นักเรียนออกมาสรุปบทเรียน
ครับ
โดยนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยมาสรุปเป็นองค์รวมให้กับคุณครูและเพื่อนๆฟังค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นวิธีการเรียนการสอนที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่นักเรียนจะได้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมชั้นแล้วก็คุณครูนะครับ สำหรับนักเรียนที่มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อการเรียนภาษาไทย คุณครูมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับนักเรียนที่มีทัศนคติไม่ดีกับการเรียนภาษาไทยนะคะ คืออาจจะไม่ชอบหรืออาจจะเกิดความรู้สึกว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย ก็จะใช้เทคนิคการนำเพลงเนี่ยเข้ามาใช้ในการเรียนการสอน คือเริ่มจากขั้นนำเข้าสู่บทเรียน เราจะเปิดเพลงให้นักเรียนเนี่ยร้องเพลงแล้วก็ปรบมือตามจังหวะ เมื่อนักเรียนรู้สึกสนุกสนานกับการร้องเพลง ความเบื่อหน่ายในการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยเนี่ยนักเรียนก็จะรู้สึกผ่อนคลายลงค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำเกมมาใช้ในการเรียนการสอน อย่างเช่นการแจกบัตรคำ
ครับ
ให้นักเรียนเนี่ยนำไปแปะกับกระดานเพื่อจำแนกคำนะคะ อย่างเช่นเรื่องของภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ นักเรียนก็จะต้องจำแนกให้ได้ว่าอันนี้คือคำภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤตค่ะ
ครับ คือคุณครูใช้เพลงนำเข้าสู่บทเรียน แล้วก็ใช้เกมในการจัดการเรียนการสอนควบคู่ไปด้วยใช่ไหมครับจึงทำให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
และคำถามสุดท้ายซึ่งถือว่าเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องการอ่านไม่คล่องและเขียนไม่คล่อง คุณครูมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
สำหรับปัญหานี้นะคะ เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับการศึกษาไทยในยุคปัจจุบันนี้นะคะ กับวิธีการแก้ปัญหาของโรงเรียนสายปัญญารังสิตกลุ่มสาระภาษาไทยเนี่ยก็ได้ทำการคัดกรองนักเรียนก่อนนะคะในเบื้องต้น เปิดเทอมมาวันแรกเนี่ยเราจะให้นักเรียนเนี่ยมาสอบอ่านเป็นรายบุคคลค่ะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนมาอ่านเป็นรายบุคคลแล้ว เราจะจำแนกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลางแล้วก็กลุ่มอ่อน
ครับ
สำหรับนักเรียนกลุ่มปานกลางกับกลุ่มอ่อนเนี่ยถือว่าอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง เราก็จะนำเด็กกลุ่มนี้ค่ะนำมาพัฒนาในช่วงพักกลางวันค่ะ โดยให้เด็กกลุ่มนี้มาฝึกอ่านฝึกเขียนในช่วงพักกลางวัน แล้วก็หลังจากนั้นจะทำการประเมินผลทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อดูความก้าวหน้าในในการจัดกิจกรรม หลังจากนั้นก็จะมีการรายงานผลให้ผู้บริหารทราบค่ะ
ครับ และจากการพบปะพูดคุยกับคุณครูปณิสลาสิงหพงศ์จะพบว่าคุณครูได้มีวิธีการเรียนการสอนที่หลากหลายทั้งเรียนในห้องเรียนและเรียนนอกห้องเรียน ซึ่งเป็นวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพ ทำให้การเรียนการสอนวิชาภาษาไทยในชั้นเรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ